สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาเที่ยววัด ในอำเภอเชียงคำนะคะ จังหวัดพะเยานั่นก็คือวัดอนันตารามนะคะ เป็นวัดที่สวยงาม บริเวณกว้างขวางมาก โดยมี พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะคะ ร่วมบริจาคกัน หลายไร่นะคะ โดยเฉพาะแม่อุ้ย จามเฮิงก็5ไร่กว่านะคะ แล้วก็ พ่อมองโพชิตอีก3ไร่กว่านะคะ ก็รวมกันเกือบ10ไร่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์นะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเดิน เข้าไปชมข้างในนะคะ บริเวณในวัด ว่าเป็นยังไงนะคะ เราจะไปชม วิหารนะคะ ที่ทำด้วยไม้สักทั้งหลังนี่นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่ เป็นจองเป็นจองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถาปัตยกรรม แบบพม่าตอนล่างนะคะ โดยแม่เฒ่าจามเฮิงได้จ้าง ช่างชาวพม่านะคะ มา ออกแบบนะคะ ออกแบบ เป็นส ถาปัตยกรรมแบบพม่าตอนล่าง หลังคาก็จะเป็นจั่วยกเป็นช่อเป็นช่อนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นฉลุนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ข้างในเราขึ้นไปก็จะเห็น เป็นเรือนไม้สักนะคะ เป็นศาลาไม้สักทั้งหลังนะคะ สวยงามมาก นี่เราเข้าไปข้างในก็จะมีจุดดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มีพระพุทธรูปให้เราจุดธูปเทียนอยู่นะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะว่าเป็นยังไง ยังไงก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันข้างในจาก EP 2 นะคะ ว่าเป็นยังไงสวยงามมากนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตาม EP 2 กันข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ